สวัสดีครับผม OR6D Carbon Sticker นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Yamaha R15 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านหลังนี้เลยนะครับเป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยเพิ่งจะออกมาใหม่เลยนะครับแบบใหม่มากๆเลยนะไม่เพียงแค่ ยี่สิบเก้า โลเท่านั้นนะครับและของแต่งที่ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับงบประมาณคันนี้เนี่ยแต่งอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับบอกเลยว่าเป็นงบสุดฮิตที่ R15 หลายๆคันเนี่ยมักจะเริ่มแต่งกันนะครับแล้วก็วันนี้เราก็พามาถ่ายทำนะครับแล้วก็ได้รับชมกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่งไปแล้วเนี่ยจะสวยงามยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถเดิมๆแล้วก็อะไหล่แต่งกันเลยครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถเดิมๆแล้วก็อะไหล่แต่งที่ลูกค้าจะใส่ในวันนี้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับบอกเลยว่ารถเดิมๆมาเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับใหม่ๆสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อะไหล่แต่งอยู่ด้านนี้เลยนะครับอ่ะที่เรียงอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไหล่เดิมๆกับอะไหล่แต่งเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วจะสวยงามแค่ไหนและอะไหล่แต่งมีอะไรบ้างนะครับผมโดยพื้นฐานนะครับ R15 ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่สวยอยู่แล้วนะครับก็จะสวยงามประมาณนี้นะบอกเลยว่าวันนี้มาเสริมแต่งนะครับกลับบ้านไปหล่อกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับรถเดิมๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับว่ามีรายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลยหรือกันนะครับผมในส่วนของแต่งนะครับที่เรียงอยู่ตรงนี้เนี่ยก็งบประมาณอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับที่เรียงอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำในแต่ละส่วนในแต่ละชิ้นกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากทางนี้ก่อนเลยนะครับชิวหน้าพระเอกของเราวันนี้นะครับงาน OR6D นะครับชิวตัวนี้เป็นชิวทรง V หนึ่ง นะครับ smoke Kevlar นะครับเงาฉ่ำสะใจสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมงานทรงแท้ OR6D แน่นอนนะครับอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับงานที่ OR6D ไม่เหมือนที่อื่นนะขอย้ำนะครับว่าไม่เหมือนที่อื่นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นครอบถัง Kevlar นะครับงาน OR6D เหมือนกันนะครับลาย Kevlar เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์นะครับจะไม่เหมือนของที่อื่นนะครับและความเงาบอกเลยว่าสู้แสงขนาดนี้นะครับเงาฉ่ำแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวในส่วนของราคานะครับเดี๋ยวเราแจ้งกันไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับชิวหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ครอบถังนะครับตัวข้างๆนี้จะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบอกเลยว่าราคาเบาๆขนาดนี้นะครับแนะนำให้ติดตั้งนะครับผมเพราะว่าติดไปแล้วเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อแล้วก็กันรอยได้ด้วยนะครับส่วนชิวหน้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับไม่ใช่หนึ่งอย่างดิสินค้าแต่งหลักๆที่ควรจะใส่เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยรถจะดูสปอร์ตเท่ขึ้นนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ตัดลมได้ดีอย่างแน่นอนอย่างชัดเจนนะครับมีสี smoke สวยงามแบบนี้เลยครับผมและในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับของ OR6D นะครับสวยงามประมาณนี้เลยนะครับพอดีเนี่ยงานอยู่ในซีนนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าถ้าติดตั้งไปแล้วเนี่ยหล่อแน่นอนนะเดี๋ยวรอดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อย ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นกันรอยแผงคอและเบ้ากุญแจนะครับตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นคู่กันนะครับอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นกันรอยแผงคอนะสำหรับคนที่กุญแจบ้านเยอะๆนะครับหรือว่าพกกุญแจหลายอันมีพวงกุญแจมีอะไรต่างๆนะครับบอกเลยว่าแผงคอเนี่ยไม่เป็นรอยนะครับแต่สำหรับหลายๆคนที่ใส่กุญแจบ้านแล้วแผงคอเป็นรอยแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปปกปิดรอยเก่าได้เลยครับผมบอกเลยว่าปกปิดรอยเก่านะครับแล้วก็ป้องกันรอยใหม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมงาน OR6D นะครับเป็นเรซินแบบนูนนะครับอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นการลื่นข้างถังน้ำมันนะครับตัวนี้เนี่ยบริเวณขาหนีบของเรานะครับหรือตรงหัวเข่าเนี่ยมันจะแนบกับรถนะครับแล้วก็ไม่ลื่นนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็คือเสริมแต่งสวยงามนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะตัวนี้กันลื่นแล้วก็กันรอยไปในตัวเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสีเทาเนี่ยก็จะเข้ากับรถสีดำมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นท้ายสั้นนะครับงานของ เซเว่น Speed นะครับผมงานตรงรุ่นนะครับสำหรับ R15 ตรงรุ่นคือตรงรุ่นตรงรุ่นคือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับงานตรงรุ่นเนี่ยจะมีรูที่พอดีสำหรับงานติดตั้งนะครับไม่ใช่ว่ามีรูเยอะๆนะครับแล้วบอกตรงรุ่นนะตรงรุ่นคือตรงรุ่นนะครับใส่รถรุ่นนี้ได้รุ่นเดียวนะครับไม่สามารถติดตั้งกับรถตัวอื่นได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสกรีนจะมีรายละเอียดมาเลยนะครับว่าสำหรับติดตั้งรถรุ่นไหนนะครับนี่นะครับจะเป็น R15 นะครับสำหรับ R15 สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสามารถติดตั้งได้เป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นโมเดลเดียวกันโฉมเดียวกันนะครับผมในส่วนของราคานะครับตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับท้ายสั้น เซเว่น Speed บวกกับไฟเลี้ยวแท่งนะครับผมอ่ะในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับสำหรับไฟเลี้ยวตัวนี้เนี่ยก็จะลดความเกะกะนะครับเวลาเราเดินข้างรถเนี่ยจะไม่เกะกะนะครับเดี๋ยวดูรถเดิมๆนิดนึงเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับสำหรับไฟเลี้ยวเดิมๆเนี่ยมันจะมีบริเวณที่ยื่นออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราเข็นรถย้ายรถนะครับหรือว่าเดินข้างรถเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับว่ามันติดแล้วมันก็สะกิดนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับตัวนี้ก็คือตรงรุ่นด้วยนะตรงรุ่นคือมันจะพอดีในรูเลยนะครับแล้วก็ไม่เกะกะนะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับเข้ารูปรถแบบสวยงามเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับเป็นระบบ แอล อี ดี นะตัวนี้นะครับผมสีสโมกด้วยอ่าโอเคนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นน็อตทองกระจกนะครับตอนนี้น็อตทองอุดกระจกเดิมนะครับก็คือเปลี่ยนที่กระจกเอ่อกระจกฐานเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดกระจกแต่งหรือว่ากระจกเดิมนะครับสามารถใช้น็อตตัวนี้ได้เลยนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับน็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตสแตนเลสนะครับผมสีทองนะครับไม่ซีดไม่ลอกไม่ดำนะครับบอกเลยสวยงามมากๆถัดมาก็เป็นน็อตชิวนะครับคู่นี้ก็เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับน็อตชิวหนึ่งร้อยนะครับน็อตกระจกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเกลียวเนี่ยจะเป็นคนละเบอร์กันนะครับผมมีเป็นเบอร์สิบกับเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดจะเป็นน็อตชิวนะครับเบอร์สิบจะเป็นน็อตกระจกนะครับอ่าถัดมานะครับจะเป็นฝากระปุกปั๊มตัวนี้เลยนะครับสกรีน วาย แซด เอฟ หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เปลี่ยนจากเดิมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเราเปลี่ยนฝากระปุกใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับสกรีนมาดีนะอ่ะให้ดูงานนิดนึง ตัวนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ดูนะครับงานคมสวยงามนะครับ วาย แซด เอฟ ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับ อาร์ สาม แล้วก็ R15 ตัวใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวล็อกสายเล็กใหญ่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บสายให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็บริเวณแฮนด์เนี่ยจะดูเต็มขึ้นนะครับ ตัวเล็กจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ และตัวใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ถัดมาข้างนะครับจะเป็นฝาปิดกระปุกปั๊มแต่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยสะท้อนเงานิดนึงนะครับอ่ะให้ดูตรงนี้นะครับ บอกเลยว่างานสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เปลี่ยนแทนกระปุกเดิมบอกเลยว่าหล่อและเต็มนะครับ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแผงคอที่แน่ๆนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวรอติดตามดูอ่ะตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตอุดรูแฮนด์นะครับ เป็นหัวดาวนะ หัวดาวแบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามารถเปลี่ยนตรงอุดรูกระจกแฮนด์ได้เลยนะครับ อ่ะ อุดรูกระจกแฮนด์จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณที่เป็นยางเนี่ยครับ เราเอาของเดิมออกนะครับ แค่ดึงออกนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ ไขน็อตเข้าไปนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับ อุดกระจกลูกค้าเลือกเป็นอุดกระจกของปิรันย่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีทองนะครับ สวยงามนะครับ อ่า สะท้อนไฟนิดนึงนะครับ อยู่ในหีบในห่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า สวยงามแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่ะ ในส่วนต่อไปนะครับ มีอุดกระจกแล้วนะครับ ตรงแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าต้องการใช้กระจกนะครับผมสำหรับกระจกปลายแฮนด์ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แรงนะ บอกเลยว่าไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตกลางแผงคอนะครับ น็อตหัวโช้คนะครับ เซตนี้บอกเลยว่าขายคู่กันนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆนะ เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าช่วงแฮนด์แผงคอเนี่ยเป็นโซนที่เราจะมองเห็นได้ชัดที่สุดเวลาเราขับขี่รถนะครับผม ใส่ชุดนี้ไปสวยงามแน่นอนนะครับ น็อตกลางแผงคอราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับน็อตหัวโช้คเนี่ยจะราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่ะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ซ้ายขวางานของที่ร้านเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับ งานของเราซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ไม่เหมือนกันจริงๆ นี่นะครับ มันมีด้านสำหรับติดตั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีร่องนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ถัดมานะครับ ที่จับโทรศัพท์นะครับสำหรับแฮนด์ทรงสปอร์ตงานตรงรุ่นบอกเลยว่าตรงรุ่นหลายๆรุ่นเลยนะครับ R15 เราใส่ได้เลยนะครับ ทุกการเดินทางเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้าเรามีตัวนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวหลงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ใส่ติดไว้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนน็อตหนึ่งตัวนะ เพราะว่าน็อตเดิมๆเนี่ยมันไม่ถึงนะครับผม อ่ะ น็อตหนึ่งตัวก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า นู่นเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวกันสะบัดนะครับ กันสะบัดตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันสะบัดปิรันย่านะครับ งานตัวนี้รับประกัน หก เดือนเต็มนะครับผม อ่ะ จะเป็นงานที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นขาจับกันสะบัดนะครับ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่มาคู่กันเลยนะครับ มันต้องติดตั้งคู่กันนะ ชุดนี้จะอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ งานรับประกัน หก เดือนนะ ใส่แล้วดูสวยงามและก็ดูเต็มมากๆเลยนะครับผม อ่ะ สำหรับเซตนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับของแต่งของคันนี้นะครับผม เดี๋ยวติดตั้งแล้วสวยงามยังไง หล่อยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับอะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าดูดำดุและโฉบเฉี่ยวมากนะครับชุดหน้าทองทองเด่นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งอะไรเข้าไปและสวยยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดหน้ากันก่อนเลยนะครับผมสำหรับชุดหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นชิลทรง V.1 นะครับ smoke Kevlar นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับงาน OR6D เรานะครับเป็นชิลทรงแท้นะครับทรงแท้คือยังไงนะครับบริเวณโหนกบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวจิ้มให้ดูนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับมันจะเห็นเป็นโหนกอย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นโหนกลางๆหรือโหนกหลอกๆนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของชิวทรง V.1 นะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับสติกเกอร์ OR6D นะครับหล่อและสวยงามแบบนี้นะครับส่วนโค้งของชิวเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้งของทรง V.1 ของที่ร้านนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมตัดลมได้ดีนะครับแล้วก็เป็นสี smoke นะครับสามารถมองทะลุได้นะครับถ้าโดนแดดเนี่ยจะคือจะมองเห็นชัดเจนเลยนะอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่านี่คือชิวสี smoke นะครับแล้วก็ในชุดหน้าเนี่ยน็อตนะครับลูกค้าเลือกเป็นน็อตทองนะครับแล้วก็น็อตอุดกระจกก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับอุดกระจกสีทองหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมอุดกระจกเนี่ยก็จะเป็นของทางปิรันย่านะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับพร้อมน็อตแต่งสีทองนะครับผมและในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดแฮนด์และแผงคอกันเลยครับผมอ่ะในส่วนของชุดแฮนด์และแผงคอนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแน่นและเต็มมากๆนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งแน่นและทั้งเต็มนะครับอ่ะนี่เลยนะครับมุมนี้เนี่ยที่จับโทรศัพท์เนี่ยอาจจะบังสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองให้ดูสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยวิ่งเพียง ยี่สิบเก้า โลเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่ารถลูกค้าใหม่มากๆนะครับออกรถมาแล้วก็เข้ามาแต่งที่ OR6D ของเราเลยนะครับผม เสริมชุดความปลอดภัยแน่นๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับชุดหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเรียงให้ดูกันนะครับตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นกันสะบัดนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกันสะบัดของปิรันย่านะครับสามารถปรับได้ ยี่สิบสี่ ระดับนะครับความหนืดเนี่ยเลือกตามความต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีการรับประกันด้วยกันถึงหกเดือนนะครับหกเดือนเต็มนะครับรั่วซึมแตกสามารถส่งเคลมได้เลยนะครับหลังการขายเราดีนะครับดูแลลูกค้านะถ้ามีปัญหาส่งมาเคลมได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาในเพจได้เลยนะครับอ่ะในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นหัวโช้คนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวโช้คที่สามารถปรับระดับได้นะครับและเหมือนเดิมนะครับด้านซ้ายและด้านขวาจะไม่จะจะปรับไม่เหมือนกัน ให้ดูนิดนึงนะครับซ้ายขวาปรับไม่เหมือนกันนะครับสำหรับหัวโช้คทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบน้ำมันนะครับด้านขวาจะเป็นสปริงนะครับการเซตค่าเนี่ยจะเป็นเซตค่าเดิมๆของทางโรงงานเราจะเซตมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมการขับขี่จะเป็นอารมณ์เดิมๆนะครับอ่ะในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นน็อตกลางแผงคอนะครับตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นน็อตกลางแผงคอเดิมจะเป็นสีเงินๆนะใส่เซตทองไปแล้วมันจะตัดนะครับต้องเป็นสีทองทั้งหมดนะครับกันรอยแผงคอนะครับพร้อมเบ้ากุญแจตรงนี้เลยนะครับมีสกรีน OR6D ตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับเป็นตัวเล็กๆลางๆบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับถ้ามีพวงกุญแจแบบนี้เนี่ยอ่ะนี่นะครับ OR6D นะครับอย่างหล่อ นะครับผม Kevlar เงาๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะถัดมาด้านบนนะครับจะเป็นตัวล็อกสายเล็กใหญ่นะครับสีทองนะครับจัดสายตัวนี้เนี่ยให้เป็นระเบียบนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะเพราะว่าสายเดิมๆเนี่ยอาจจะขึ้นไม่สวยนะครับตัวนี้เนี่ยจะจัดสายแล้วก็ล็อกสายให้ขึ้นสวยแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะถัดไปนะครับเป็นน็อตอุดรูกระจกแฮนด์นะครับน็อตอุดรูกระจกแฮนด์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นงานหัวดาวนะครับผม เกลียวของ Honda เนี่ยและ Yamaha จะไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์ของทาง OR6D เรานะครับอ่ะตัวนี้สามารถพับและปรับระดับได้นะครับผมพับปรับระดับได้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะครับนี่นะครับสามารถพับได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเป็น safety ดีๆหนึ่งชิ้นนะครับถ้าล้มตอนอยู่ต่างจังหวัดรับรองว่ากลับบ้านได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นอุบัติเหตุเบานะแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุหนักต้องดูกันอีกทีนะครับปรับระยะใกล้ไกลนะครับได้นะครับอยากได้ใกล้หรืออยากได้ไกลแค่กดนะครับผมอ่ะตัวนี้ปรับตั้งง่ายนะครับเซตค่าอย่างง่ายดายนะครับทั้งซ้ายและขวาฝั่งเบรกและฝั่งคลัตช์นะครับเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งมือเบรกมือคลัตช์ไปเนี่ยแล้วมันมีปัญหากดไฟเบรกหลังไม่ติดนะครับ trick ง่ายๆเลยก็คือตัวนี้ครับมันมีปัญหาที่ตัวนี้มันมีปัญหาที่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยไฟ stop เบรกนะครับมันสามารถขยับหรือเขยื้อนได้นะครับเราเอา cable tie อยู่ตรงนี้ รัดไว้เพื่อให้มันไม่หนีออกนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเพิ่มเติมอีกทีนึงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดันเข้าเอา cable tie รัดกับสายเบรกบอกเลยว่าจบปัญหานี้แน่นอนนะครับเป็น trick แนะนำนะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยหลายๆคนถามเข้ามานะครับผมยังไม่ได้ทำออกมาให้ดูนะครับผมอ่ะพับปรับระดับได้เหมือนกันนะครับมือเบรกมือคลัตช์ของ OR6D เรานะครับใกล้ไกลระยะสามารถเลือกได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคส่วนต่อไปนะครับเป็นฝากระปุกปั๊มด้านบนนะครับดีไซน์ใหม่สวยงามนะครับบอกเลยว่าร่องงานเนี่ยสวยจริงๆนะดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะฝากระปุกเนี่ยดูแน่นและดูเต็มนะครับบอกเลยว่าเซ็ตทองสวยนะไม่ได้รกจนเกินไปแล้วแบบโอ้โหทำไมมันรกเยอะจังเลยนะครับบอกเลยว่าเซตนี้สวยงามนะครับสวยจริงๆนะครับเป็นแบบนี้เลยนะบริเวณชุดด้านบนนะครับแผงด้านบนก็จะมีอะไรติดตั้งประมาณนี้ลืมหนึ่งชิ้นไปกระจกปลายแฮนด์อ่ะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบใส่กระจกนะครับบอกเลยว่าปลายแฮนด์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยแนะนำใส่อุดกระจกนะครับมันจะดูหล่อและดูแน่นดูเต็มกว่านะครับอ่ะให้ดู detail ด้านหน้านิดนึงนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าหล่อจริงนะหล่อจริงครับสีดำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวทรงหยดน้ำนะครับที่เห็นกระพริบแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเปิดไฟผ่าหมากไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟด้านเดียวให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฝั่งด้านขวาด้านเดียวนะครับก็จะกระพริบแบบนี้นะสำหรับการติดตั้งทั้งไฟหน้าและไฟหลังนะครับเดี๋ยวรอโฟกัสแป๊บหนึ่งอ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไฟเลี้ยวเนี่ยมองเห็นเด่นสว่างชัดเจนนะครับอ่ะแบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือมันไม่เกะกะนะครับผมเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งระบบนะครับตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรีเลย์นะครับสามารถเปลี่ยนแทนของเดิมรถได้เลยครับผม อ่ะในส่วนถัดไปนะครับเรามาดูชุดด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันลื่นข้างถังน้ำมันนะครับบริเวณขาหนีบของเรานั่นเองนะครับเสริมแต่งลวดลายเนี่ยให้ดูสวยงามและดูเต็มขึ้นมานะครับในราคาเบาๆเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องอะไรนะครับช่วยเรื่องเวลาเราขับรถเนี่ยแล้วขากางเกงเรามันไปขูดถังเป็นรอยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็กันรอยได้จริงนะกันลื่นและกันรอยนะครับกางเกงยีนใครใส่กางเกงยีนขับรถบอกเลยปัญหานี้เนี่ยตรงบริเวณนี้มันจะลายนะครับของใครถ้าลายแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนไปใส่นะครับรับรองว่ากลบรอยเก่านะครับแล้วก็ป้องกันป้องกันรอยใหม่ได้อย่างดีนะครับผมและบริเวณตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็น Kevlar นะครับครอบถัง Kevlar งาน OR6D ของเรานะครับลายเงาฉ่ำสะใจแบบนี้เลยนะครับงานอย่างดีเลยนะครับราคาโคตรถูกตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะใครซื้อตัวนี้ไปของ OR6D นะครับอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับครอบครอบสนิทติดเต็มถังนะครับเบื้องต้นเนี่ยต้องวัดระยะติดดีๆนะถ้าวัดระยะติดไม่ดีมันจะไม่สนิทนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับเงาสวยมากเล่นแสงเล่นเงานะครับแบบนี้เลยนะครับอ่า นี่เลยนะครับบอกเลยว่าอย่างหล่อนะครับอ่ะนี่นะครับเพราะว่าเดิมๆมันจะเป็นสีเงินๆนะใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะดูสวยงามขึ้นนะครับอ่ะด้านหลังนะครับท้ายสั้นที่ขาดไม่ได้สำหรับเซตประมาณนี้นะครับเป็นท้ายสั้น seven speed นะครับสามารถพับได้นะครับผมไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวเอไฟเลี้ยวตรงแท่งนะครับไฟเลี้ยวแท่ง ไฟเลี้ยวแท่งข้อดีเนี่ยคือมันจะไม่เกะกะบริเวณด้านท้ายนะครับตัวนี้เราเปิดไฟเลี้ยวแค่ด้านเดียวนะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับบอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะครับบางคนเนี่ยอาจจะหันออกมาข้างล่างก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีติดตั้งเลยตัวนี้ไม่ fix นะครับไม่จำกัดนะแล้วแต่การวางตำแหน่งและการติดตั้งของตัวลูกค้าเองเลยนะครับแต่ถ้าเป็นของที่ร้านเราเราจะติดตั้งประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นองศาที่หลบนะครับแล้วก็เห็นชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับมองจากด้านหลังรถเนี่ยเห็นนะครับยันพื้นเลยนะครับเนี่ยครับ อ่ะอาจจะเป็นในบริเวณกลางวันกลางวันนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจบไปอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับงบแต่งประมาณนี้มีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็งบแต่งประมาณนี้เนี่ยรถดูสวยแตกต่างจากต้นคลิปแน่นอนนะครับแตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อและสอบถามผ่านเพจร้านของเราได้เลยนะครับ OR6D CARBON STICKER นะบอกเลยว่าชื่อนี้จบแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับวันเดียวจบตามงบของท่านเลยโอเคขอบคุณครับผม